ผู้ประกอบการย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะเขาก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงไฮซีซั่นค่ะคาดว่าปีนี้นะคะมียอดขายสินค้าเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วขณะที่บางร้านก็ได้บวงสรวงกันนะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ บรรยากาศที่เราเห็นนี่ก็คือย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะในแต่ละวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาเช็คอินแล้วก็มาเลือกซื้อของกันเป็นจำนวนมากเลยนะโดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยค่ะเช่นว่าผ้ามัดยอมผ้าปาเต๊ะแล้วก็ของที่ระลึกค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติและลังไล่เข้ามาเที่ยวมาชมความสวยงามของย่านเมืองเก่าภูเก็ตทางถนนทันล่างซอยโรมานีและก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพความประทับใจของย่านเมืองเก่าที่มีสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนยูโรเปียนนั่นเองนะคะ
ครับขณะเดียวกันนะครับจากการพูดคุยนางสาวสุภาพรภูลเอียดหนึ่งในพนักงานของร้านนะครับนักกมล
อืม
หลายกวางว่าในช่วงไฮซีซั่นนี้ได้เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและได้มีการสร้างสินค้ามาเพิ่มเพราะคาดว่าจะขายได้มากกว่าปีที่แล้วและการออกแบบตัวสินค้าเพื่อให้เข้ากับเทศกาลต่างๆนะครับขณะนี้วันนี้นะครับทางร้านได้ถือฤกษ์งามยามดีประกอบพิธีบวงสรวงร้านเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเสริมสิริมงคลให้เจริญรุ่งเรืองพร้อมทั้งตกแต่งร้านนะครับเพื่อดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวของไทยให้ตรงกับช่วงไฮซีซั่นครับคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับร้านค้าเทปนี้เป็นอย่างดีครับ
ทางนี้ช่วงไฮซีซั่นค่ะก็เป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวนะคะที่ว่านักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยและก็จังหวัดภูเก็ตเองเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวนะทางชายหาดที่สวยงามสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เพราะว่าระหว่างเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเมษายนเนี่ยอากาศดีค่ะและก็ตรงกับวันหยุดยาวไล่เทศกาลของคนไทยเลยทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเพลิดเพลินนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็มาทำกิจกรรมกันได้ด้วยนะ
ครับ